ในรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี ตอนที่เขาอยู่ในรุ่นอายุไม่เกิน 9 ปี เขายังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย แต่ในรุ่นไม่เกินอายุ 13 ปี มันเหมือนเป็นช่วงเริ่มต้นของช่วงวัยรุ่น ตอนนั้นทุกคนต่างเริ่มรู้แล้วว่า เขามีพรสวรรค์พิเศษ และเขาก็เป็นนักเตะที่มีแววว่าจะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะอาชีพได้ ความแตกต่างระหว่างเขากับเพื่อนร่วมทีมจึงชัดเจนมากขึ้น ปกติแล้วลามาเซียจะอนุญาตให้นักเตะที่อาศัยอยู่นอกแคว้นกาตาลันเท่านั้น ที่สามารถพักอาศัยที่สโมสรได้ แต่สำหรับยามาลซึ่งต้องเลือกไปอยู่กับพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่ง หลังจากที่พวกเขาหย่าร้างกัน ตอนที่เขายังเป็นเด็ก สโมสรจึงตัดสินใจยกเว้นกฎนี้ เพื่อทำให้ชีวิตของเขาง่ายขึ้น และนี่คือช่วงเวลาที่ยามาลได้ย้ายไปอยู่ในลามาเซีย แบบเต็มเวลาเป็นครั้งแรก ภายใต้การคุมทีมของปูช มันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกฝ่ายหากลามีนย้ายเข้ามาอยู่ในลามาเซีย การย้ายเข้ามาพักที่ลามาเซียช่วยให้ยามาลมีสมาธิในการเล่นฟุตบอล โดยไม่มีสิ่งรบกวน